อัปเดตใหม่กำลังจะมา อีเวนต์ต้นถั่วยักษ์จะเป็นไง ไปดู หากกำลังมองหาบริการ Grow a Garden ต้อง Nemo Shop โอเคครับก็สำหรับอีเวนต์ใหม่ที่เราจะมาในคืนนี้นะครับผมเวลา3ทุ่มนะครับก็คือ Beanstalk Event นั่นเองนะครับผมสูงและตั้งตระหง่านสำหรับอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดต Beanstalk Event หรือว่าอีเวนต์ต้นถั่วยักษ์แต่เดี๋ยวก่อนหากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลยแล้วไปรับชมคลิปกัน ปลูกให้โต ปีน และปลดล็อกของรางวัลใหม่ต่างๆ ก็ในอัปเดตนี้ก็จะมีเพิ่ม Garden Guide กันด้วยเนี่ยผมก็คือเป็นไกด์ในการเล่นเกม Grow Garden นั่นเองเนี่ยครับแล้วก็จะมี Index ซึ่งก็คือเหมือนกับที่ดูข้อมูลพืชต่างๆเนี่ยครับที่เราปลดล็อกอะไรอย่างนี้เนี่ยครับผมก็คือโชว์ว่าเราปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ขาดอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็น่าจะรวบรวมผลไม้ต่างๆจากทุกอีเวนต์ตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับสัตว์เลี้ยงและ track your collection นะครับผมก็น่าจะมีการเก็บข้อมูล collection ที่เรามีนั่นเองนะครับแล้วก็มีการ complete achievement ก็คือจะมี achievement ให้เราทำนะครับแล้วก็ level up your garden อาจจะมีการเพิ่มระบบ level เข้ามาในสวนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับผมสำรวจและเล่นอีเวนต์ต้นถั่วนะครับ Garden Guide ใหม่และปลดล็อกสีต่างๆ สัตว์เลี้ยงไอเทม สภาพอากาศ และอื่นๆอีกมากมาย ก็มานี่เลยนะครับผมสำหรับอัปเดตที่จะมาในคืนนี้ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ คืนนี้ผมกะจะมา stream นิดๆหน่อยๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน